สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ยังคงเดินหน้าพัฒนาองค์กรสู่ Digital Transformation ซึ่งบุคลากรคือกำลังสำคัญในการพัฒนาด้านนวัตกรรม สร้างสรรค์ธุรกิจใหม่ๆในอนาคต จึงได้จัดกิจกรรม GEMs รุ่นที่ หก Final Pitching Day ขึ้นค่ะ
PEA Innovation Hub หรือ PEA I Hub จัดกิจกรรม GEMs หก Pitching Day รุ่นที่ หก หลังเปิดรับสมัครทีมเข้าร่วมนำเสนอไอเดีย แนวคิดธุรกิจไปเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคัดเลือกจนเหลือ สามสิบสอง คน เพื่อเข้ามา Pitching กันในรอบสุดท้าย ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยคณะกรรมการได้เปิดโอกาสให้แต่ละคนขึ้นเวทีนำเสนอแนวคิดธุรกิจ พร้อมตอบคำถามภายใต้หลักเกณฑ์การตัดสินและการให้คะแนน สาม หลักเกณฑ์ด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง มีความเข้าใจปัญหา เข้าใจลูกค้า ตอบโจทย์ลูกค้า โดยแนวคิดไอเดียธุรกิจหรือโครงการ ต้องชี้ให้เห็นถึงปัญหา สามารถระบุลูกค้าได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย มีแนวทางแก้ไขปัญหาได้จริง และสร้างคุณค่าได้สอง มีความเป็นไปได้ในทางธุรกิจ โดยโครงการต้องสามารถแสดงให้เห็นว่าธุรกิจมีความเป็นไปได้อยู่ในเมกะเทรนด์ สามารถสร้างรายได้ มี Impact สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับ PEA ทั้งทางตรงและทางอ้อม และ สาม ต้องมีทักษะในการนำเสนอที่ดี ตอบคำถามได้ตรงประเด็น นำเสนอและสื่อสารเข้าใจง่ายภายหลังเสร็จสิ้นการ pitching ได้ผู้ผ่านการคัดเลือกทั้งหมด สิบแปด คน ซึ่งทั้งหมดจะได้เข้าร่วมโครงการ GEMs Team รุ่นที่ หก ของ PEA Innovation Hub เพื่อพัฒนาธุรกิจใหม่เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรูปแบบ Full Time ณ PEA Innovation Hub Co-working Space สำนักงานใหญ่โดยอยู่ในการกำกับดูแลของคณะอนุกรรมการพัฒนาผลงานนวัตกรรม กฟภ.ตลอดการเข้าร่วมโครงการ
กิจกรรม GEMs รุ่นที่ หก Final Pitching Day ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นรุ่นที่ หก แล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จ นับว่าเป็นไปตามนโยบายของ PEA ที่มุ่งพัฒนาองค์กรสู่ Digital Transformation ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จะก่อให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อที่จะรองรับลูกค้าในยุคดิจิทัลต่อไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ